สุดท้ายของ Shooting Star Concert เลย
เล่นต่อสัก10 เพลงไหมล่ะ
โอเค งั้นเริ่มใหม่
ขอดนตรีซึ้งๆหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
แหม แหม มาชี้ มาชี้ แกล้งเขานะ มาชี้ แกล้งเขา
ถ้าไม่มีทุกคนหรือว่า ไม่มีพวกคุณทุกคน พวกเราคงไม่มีกำลังใจแบบมาทำถึงจุดนี้ครับ ผมอยากจะขอบคุณ ผู้ใหญ่ ขอบคุณพี่โอ ขอบคุณพี่ๆในภาพดีที่ช่วยดูแลเรา ขอบคุณพี่ๆทีมงานเบื้องหลัง ขอบคุณพี่ๆทีมงานทาง GMM ที่คอย ผลักดันหลังเราตลอด แล้วก็ ผมอยากจะขอบคุณพวกเพื่อนผมที่คอยอยู่เคียงข้างตลอด
ทำไมอะตัวดีแล้วไปแกล้งเขา
แล้ว พวกเรารักพวกคุณมากครับ
ว่า นี่ต้องกดดันเยอะมากแน่ๆเลย
ก็อยากจะขอบคุณเหมือนกันครับ คือ แน่ๆขอบคุณทีมงานพี่ๆทุกคนที่คอย support เราให้ เรามาถึงในจุดนี้เนาะตามที่พี่นานีเขาบอก แล้วก็ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวพวกเราตั้งแต่วันที่เรายังไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองเท่าไหร่ แล้ว เหมือนที่พี่นานีขอบคุณไว้ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะและที่สำคัญนะ ขอบคุณพวกพี่ทั้งสามคน
น้องน้อยเว้ย
คือ ขอบคุณที่ เชื่อมั่นในตัวผมตั้งแต่วันแรก ผมดีใจทุกครั้งที่พี่บอกว่าแบบ เฮ้ยมึงต้องทำอย่างนี้เว้ยมึงทำได้ ตั้งแต่วันแรกที่ผมถามพี่ว่าพี่ผมจะเป็นเลนได้เหรอวะ ว่าผมดีใจมากนะที่พี่พูดคำนั้น แต่วันแรก
เดี๋ยวกูร้องแน่
นะ เอาจริงผมอยากได้ยินคำนี้จากพวกพี่ไปตลอดเลย เช่นแบบ กูว่ามึงต้องอย่างนี้นะมึงทำได้หรือว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเรา มันเป็นคำที่มีความสุขมากเลยนะในฐานะพวกเราสี่คนนะ ก็ขอบคุณมากแล้วกัน
น้อยของพี่ เอาละ
เออ
เอาแล้ว
เหนื่อย ก่อนอื่นอยากจะบอกกันเลยว่า ไม่ใช่แค่พวกพี่เป็นกำลังใจให้น้องดิวแล้วก็พี่นานีแต่ว่า ทั้งน้องดิวแล้วก็พี่นานีเป็นกำลังใจให้พวกเราเหมือนกัน พอเรามาอยู่ด้วยกันทั้งสี่คน เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันกลมเกลียวทุกอย่างมัน connect ทุกอย่างมันสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างด้วยดีเลยครับแล้วพวกเราก็มั่นใจในตัวทั้งน้องดิวแล้วก็พี่นานีมาตลอดเลยครับ ทั้งสองคนเก่งมากๆเลย ขอเสียงตบมือให้น้องดิวกับพี่นานีหน่อยครับ ตาของกูแล้วสิ เออ ครับอยากจะขอบคุณครับ คือ หลาย ๆ ครั้งผม ถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาสั้น ๆ ของผมที่เติบโตขึ้นมา แต่ว่าช่วงเวลาทั้งสั้น ๆ นั้นมัน หนักมากสำหรับผมครับ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราเติบโต และเราก็หมดกำลังใจไปหลายรอบมาก ๆ เรา ไม่รู้ว่า เราจะทำไปเพื่อใครจนกระทั่งเราเห็นแฟน ๆ ทุกคนแบบนี้ครับ ทุกๆ ครั้งที่เราเจอแฟนๆ ทุกคนแบบนี้มันเติมและเพิ่มพลังให้พวกเราเสมอ ให้เราพร้อมที่จะสู้ไปต่อ เติมพลังให้เราและเราเดินหน้าต่อ ขอบคุณแฟนทุกคนที่อยู่ที่นี้ด้วยครับ
รักนะลูก
ขอบคุณมากๆครับ
รักนะน้องวิน
ขอบคุณซีรีส์ F4 ด้วยนะครับ ที่ทำให้
เอาแล้ว
หลาย ๆ คนได้ชื่นชอบในตัวกวินนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ตัวละครด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ GMMTV มากนะครับ ที่ให้ผมมีโอกาสได้ยืนณจุดๆนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
เอาล่ะวาชิ ลูกขอบคุณค่ายอ่ะ ดูแม่มันดิ เอาแล้ววาชิ
พูดกันไปหมดแล้วดิ ครับ ขอบคุณแม่ครับ ขอบคุณแม่ครับ ขอบคุณครอบครัว ที่ ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กนะครับทำให้ผมเติบโตมาเป็นผมทุกวันนี้ได้ขอบคุณโรงเรียนขอบคุณคุณครูด้วยครับ
อะไรวะเนี่ย
ขอบคุณ GMMTV มากๆนะครับ
ได้ไหม
ที่ให้โอกาสดีๆกับผมมาโดยตลอดขอบคุณพี่ถาขอบคุณพี่โอ ขอบคุณตูขอบคุณ นักแสดงทุกๆคนใน F4 เลยที่ทำให้โปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นและทำให้พวกเราทั้ง 4 คน ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ เอาจริงๆ ทำงานตรงนี้เหนื่อยมากเลยครับ เหนื่อยมากจริงๆ
รู้ เก่งมากแล้ว
แต่เวลาเปิดอ่านทวิตแล้วเห็นพี่พวกคุณแบบ อวยเราอะไรเงี้ย
เรียกว่าให้กำลังใจเราดีกว่าให้กำลังใจเรา
อ๋อ โอเค เรา มีความสุขจริงๆนะครับ เห็นทุกข้อความไม่เห็นไม่ทุกข้อความเราแต่เห็นจริงๆครับ มันช่วยได้มากๆทุกครั้งที่ผมเหนื่อยทุกครั้งที่ผมท้อผม จะเข้าไป อ่านกำลังใจดีๆจากพวกคุณ อยู่กับพวกเราสี่คนไปนานๆได้ไหมครับ
ได้
อ่ะลืมขอบคุณวินมาก ขอบคุณพี่ไบร์ทเหมือนกันครับ ผ่านอะไรกันมาเยอะ
เยอะมากๆเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณนานี้ด้วยขอบคุณดิว
ขอบคุณ
รักมึงจริงรักมึงจริง
ขอกอดทั้งสี่คนหน่อยได้ไหม
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณเหมือนกันลูก
เราทุกคนเหมือนกันครับ
ขอบคุณที่พยายามนะลูก
อะไรนะฮะ รักมากๆครับ
คือปกติแบบว่า เราก็โดนแฟนๆขอถ่ายรูปบ่อยเนาะ
อ่า
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ ขอช่างภาพหน่อยครับ
ถ่ายรูปกันนะครับ
ถ่ายรูปกันครับถ่ายรูปกันครับ
ข้างหลังจะด่าเราปะวะ
นี่เลย
ไม่เห็น
ถ่ายรูป
เปล่า